มันเค็มนะ
ได้
พอแล้วพอแล้วเค็ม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 พอแล้ว
ไว้ข้าง
โอ้ไม่ต้องปิดแต่แม่ปิดให้ เมื่อกี้มานี่
ไอ้ช้อนตรงไหนเมื่อกี้อ่ะ แม่นั่งอยู่แล้วแม่ไปไหนอ่ะ
มาไปเข้าห้องน้ำ
แม่หนูเห็นแม่นั่งอยู่ตอนตอนที่หนูตอนที่หนูเล่นบ้านบอลเมื่อกี้แม่ไปไหน
แม่ไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ใช่ หนูเห็นแม่อยู่เมื่อกี้อ่ะ
อ้าว
เธอเห็นแม่เดินมาตรงนี้หนูก็ยังไม่เห็นแม่อีก ใช่
อร่อยไหมครับ